สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อ อี พี สอง กันนะคะ จากที่ อี พี แรกเนี่ย เราได้ทำการทำให้ตัว LED มันกระพริบทุกๆ หนึ่ง วินาทีไปแล้ว ส่วนใน อี พี สอง ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะทำการควบคุมความสว่างของ LED ค่ะ โดยใช้ Potentiometer กันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยให้เราทำการเปิดตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดในการที่จะควบคุมความสว่างของ LED นะคะ เริ่มแรกเนี่ยให้เราทำการตั้งค่าบอร์ดกับพอร์ตที่ใช้กันนะคะ โดยไปที่ Tool ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกบอร์ดที่จะใช้กันได้เลยค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็พอร์ตนะคะที่จะใช้ หรือว่าสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ทางเรานะคะก็ได้ทำการเลือกบอร์ดกับพอร์ตที่ใช้กันไว้แล้วนะคะ เมื่อเราเลือกบอร์ดกับพอร์ตแล้วนะคะ เราก็จะทำการ compile code กันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็กด compile code ตรงนี้ไปก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ นี้ก็ทำการ compile code เพื่อทำการตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทำการอัปโหลดโค้ดลงได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการประกาศขา pin poten นะคะ ไว้ที่ขา สี่ แล้วก็ขา LED นะคะ ประกาศไว้ที่ขาที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ในการที่จะอ่านค่า อันนี้ก็จะเป็นการอ่านค่า poten นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดค่าการเขียนค่า LED ค่ะ จากนั้นก็กำหนดว่า pin mode นะคะ พอร์ต pin เนี่ย ตัว poten นะคะ ให้เป็น input แล้วก็ขา LED นะคะ เป็น output แล้วก็กำหนด serial ไว้ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย ค่ะ อันนี้เราก็ทำการอัพโค้ดลงตัว อี เอส พี เราตัวบอร์ดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูที่ serial ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เราก็ทำการกำหนดขานะคะว่าตัว LED เนี่ยอ่านขาที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ LED หนึ่ง นะคะตัวนี้ แล้วก็กำหนดขา poten นะคะไว้ที่ขา สี่ ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเรานะคะหมุนไปทางขวานะคะ ก็ตัว LED เนี่ยก็จะหรี่ลงพร้อมกับค่าที่จะเปลี่ยนขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วเมื่อเราหมุนมาทางซ้ายเนี่ยตัว LED นะคะก็จะ มีความสว่างมากขึ้นพร้อมกับค่าที่เปลี่ยนไปตามที่เราหมุนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะในส่วนของ อี พี สอง นะคะ เป็นการควบคุมความสว่างโดยใช้ Potentiometer ค่ะ นี่นะคะ นี่ลองเปลี่ยนเป็นขา LED สีเหลืองดูนะคะ นี่นะคะก็จะมีความสว่างขึ้น แล้วก็ LED สีแดงนะคะ จะมีความสว่างขึ้นเหมือนกันค่ะ ค่าก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราหมุนนะคะ หมุนซ้ายไฟก็จะหรี่ลง แล้วก็หมุนขวาไฟก็เอ๊ะ หมุน <laughs> ขอโทษนะคะ หมุนขวาเนี่ยไฟก็จะหรี่ลง ส่วนหมุนซ้ายเนี่ยไฟก็จะมีความสว่างขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ก็จะ ในส่วนอของ อี พี สอง นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ควบคุมความสว่างของ LED ด้วย Potentiometer ค่ะ ส่วนใน อี พี ที่สามนะคะ เราก็จะมาทำการอ่านค่าอุณหภูมิกันนะคะ โดยมีการแสดงผลผ่านทางหน้าจอตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ขอจบ อี พี สอง ไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ